ครับสวัสดีครับมื้อนี้ปู่กับหลานน้อยวันที่ เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ มื้อนี้ก็ ดีใจครับ อ่าพี่สาวใหญ่กับญาติพี่น้องเพิ่นมายามจากอ่า บ้านใหม่สามัคคีอำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิครับเพิ่นไปเอ่อ อยู่พุ่นครับพี่สาวเป็นบ้านของพี่เขยอันนี้พี่เขยครับผม <laughs> อ่าพี่เขยที่เพิ่นไปอยู่นำครับผมอ่าอันนี้ก็ เพิ่นจะ พากันไป ไปคำชะโนดนะครับ จะไปคำชะโนดคงจะเป็นมื้ออื่นแม่นบ่
เออ มื้อเช้า
อ่า ก็เดินทางมาจากชัยภูมิก็ใช้เวลาสมควร ตอนนี้ บ่ายสามครับเวลาบ่ายสามก็คงจะ ออกจากนี่ไปก็ สิไปพักที่บ้านตาดบ้านแม่ซะก่อน เดี๋ยวมื้อแลงก็สิติดตามไปถ่ายคลิปอีกครับ มีลาบบางครับมื้อแลง
ติ
<laughs> จะไปกินลาบบางซุ่มกันกับพี่น้องครับจากชัยภูมิครับผม ตอนนี้
ค่ะ
พี่สาวพี่สาวคนใหญ่ครับอ่าตอนนี้อายุห้าสิบเก้าปีแล้วครับ
เจ้าติพี่สาวเจ้า
ปีปีนาก็ได้เงินผู้เฒ่า
เจ้าอะ
ผมอ่าห้าสิบสอง
ติ โอ้สมบุญดีเนาะเจ้า
<laughs> ผมเป็นน้องน้องน้องชายผู้ที่สี่
เจ้าสมบุญดีเนาะ
เป็นน้องชายผู้ที่สี่อันนี้เป็นอ่าพี่สาวพี่สาวคนแรกครับ
อืม เออ
ส่วนอ่าพี่สาวคนที่สองก็เมื่อบ้านเก่าแล้ว
โอ้
พี่ชายคนที่สามก็เมื่อบ้านเก่าแล้วครับก็ด้วยอ่า โรคภัยไข้เจ็บนะครับโรคภัยไข้เจ็บมันก็บ่เข้าไผออกไผก็แล้วแต่ว่าผู้ใดเฮ็ดบุญฮอดไส
ข้างล่างนั่งอยู่
อันนี้มันมายามก็มาแวะ <laughs> ได้เห็ดละโงกครับเห็ดละโงกป่าบ้านเพิ่นอยู่เทิงเขาพอดี เก็บเห็ดจากไอ้
หน่อไม้
โคกมาส่ง มามาต้อนนะครับเอิ้นคันเฮาเอิ้นต้อนเนาะ ครับผมก็พาพอดีครับอ่ามา มาชมบ้านบ้านหลังใหม่นะครับบ้านหลังใหม่ที่ขึ้นไปแล้วเมื่อ วันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เสร็จดอกสร้างเพิ่นก็กำลังอ่าติดตั้งอยู่ ก็คือสร้างกำลังตอนนี้ มื้อแลงนี่ก็สิเป็นการติดตั้งรางน้ำครับผม เป็นจั่งใดงามบ่บ้าน
งาม
โอเคอยู่เนาะเป็นอายุอยู่เนาะ
อืม อืม
อยู่แล้วเว้ยเนาะคนมีเงินเฮ็ดก็แม่น
อันนั้นมันของคนหนึ่งต่างหาก
อันนั้นอีกของคนหนึ่งอันนี้ก็เป็นของอีกคนหนึ่งเนี่ย ของเฮานี่ฮอดนี่ฮอดฮอดสุดนี่ละ
ฮอดเขตแดน
สุดนี่จากจากกำแพงไปก็ประมาณคืบหนึ่ง คือคือเฮ็ดล้ำล้ำเข้ามาไอ้ที่ของเจ้าของไว้ก็ประมาณจะคืบหนึ่งนี่ละบ่ยังบ่ถึงหลักแดน
นี่เพิ่นก็สิกำลังก่อสร้างตัวนี้
อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดบ้านคือกัน เฮ็ดบ้านนี่ก็เอ่อเพิ่นสิเฮ็ดกำแพงก่อน แต่ว่าบ้านเพิ่นก็ เอ่อโครงการล้านหนึ่งล้านหนึ่งเขาอยู่ได้เลย ของเฮานี่ อ่าตอนนี้เบิดอยู่ ห้าแสน อันเนี้ยตั้งนี่ห้าแสนกว่าก็รวมเบิดเด้
เออ
ยังยังจะ
โอ้
เป็นเครื่องใส่ไม้สอยเครื่องไฟฟ้าออกแอร์ที่บอกทีวีแม่นเบิดเครื่องทำน้ำออกน้ำอุ่นหยัง
มันก็บ่จำแพงได้เนาะ
ทุกทุกอย่าง
ก็บ่จำแพง
มันก็ว่าเพิ่นว่าแต่ขาแต่ตัวบ้านมันก็บ่ถึงดอก มันก็สิอยู่ที่วางประมาณจักสี่แสน
ของใช้ของ
สี่แสนกว่า
บ้านของหยัง
อันนี้ของใส่ของสอยนำ เบิดไปห้าแสน
ทางสี
นิดๆนี่แหละ
ไปตายจากใดใส่บ้าน
รวมค่าสร้างเลย
เฮ็ดเป็นทางสีเก่า ออกไปใส่น้องในสูง
อืม
ก็ ไปคำชะโนดเนาะมื้ออื่นนี่
จ้า
ก็ไปคำชะโนดขอพร
อยากมาเที่ยว
ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา
อยากมาเที่ยวคำชะโนด
อ่าขอโชคขอลาภเนาะ
ขอโชคขอลาภนะพ่อได้น้ำเพิ่นจักจ้า
ขอโชคขอลาภ ขอไปซื้อเอองวดที่แล้วเพิ่นก็ได้อยู่หั่นเด้
เพิ่นอยู่ไส
รางวัลที่หนึ่งอยู่เด้
เพิ่นได้อยู่หม้องใด
ออกอยู่หั่นละรางวัลที่หนึ่งก็ได้ แล้วแต่โชคไผโชคมันเนาะ
เพิ่นเขียนไว้
เพิ่นเพิ่นให้ลอตเตอรี่น้ำติเฮาซื้อเพิ่นติ
ฮะ ซุ่มลอตเตอรี่หลายเพิ่นก็ที่รางวัลที่หนึ่งอีหลีออกอยู่หม้องหั่น
ติโอ้สิไปซื้ออยู่นั่นจากใบอยู่ดอกสนะ
ซุ่มซุ่มขายอยู่หั่นละ
ซื้
<laughs>
อทุกใบทุกงวดทุกงวดบ่ถือให้จักยา
คนอุดร คนกาฬสินธุ์ คนกาฬสินธุ์เขาเจ้าก็มาซื้ออยู่หั่นละ
ได้ไป
<laughs> ก็ได้ตัว
ติ โอ้ได้ในแม่เฮาเนาะ
โอ้พวก พวกขายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งน่ะไปโฮมอยู่หั่นเบิด
<laughs>
ติ
โฮมโฮมอยู่หั่นเบิด
นั่นล่ะเฮาสิได้ไปซื้อ
สรุปแล้วซื้อลอตเตอรี่พุ่นอยู่เฮา
ซื้อแล้ว
<laughs>
ซื้อแล้ว
แม่นแล้วมันก็มีโชคมีลาภ
แม่นอีหลีแล้วโอ้ยยังมีคนเฮ็ดดีเนาะบ้าน
นี่ล่ะมีแต่ผู้เฒ่าล่ะมารอบ
เฮ็ดแบบบ้านเฮ็ดมันออกลักษณะคล้ายๆบ้านบ้านเช่าคล้ายๆหอพัก
โอ้ดีดีดี
อืม
แต่ว่าอันนี้
ดีอยู่ที่ล่ะลูกว่าบ่แย่งกันเนาะ
อันนี้อันนี้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดหอพัก แต่ว่าก็เฮ็ดคือเฮ็ดอยู่เอาอยู่อยู่อยู่เองเป็นบ้าน ถ้าเราสิกั้นกั้นห้องคือจั่งธรรมดา เสาสิบห้าต้นนี่คันเราแอ้มเบิดนี่เข้าไปทางในเข้าไปทางในปั๊บแล้วก็กั้นเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้อง มันก็คือเป็นครัวเดียวกันคือเก่า
แม่นอยู่ดอก
อันนี้ก็ของไผของมันห้องน้ำไผมัน
ของไผของมันให้มันอยู่ให้กินมันเอา
ตัวของไผของมันไปเลย
เออมัน
<laughs>
อยู่
ผู้ใด
บ่แนมเห็นกัน
ไผอยู่มันไปเลย
กินข้าวทั้งนี้ก็บ่เห็นกันแล้วเจ้าสิไปซ่องกันก็สิเห็นกัน
เออดีอยู่ดอก
อันนี้ยามมาแลงกับพี่แล้วแตกลืมๆอยู่นำกันพี่ละกินข้าวซุ่มกันสุดปัดตัว <laughs> ดี ลูกอยู่นำก็บ่มีผู้บ่มีผู้ไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนาก็บ่มี
อบอุ่น
ก็คืออยู่นำกันเบิด ลูกบักใหญ่ก็อยู่นี่ก็เทิงเมียเทิงลูก
อืม
ผู้น้อยก็อยู่นี่เทิงเมียเทิงหยังอยู่นำกันเฮ็ดงานเฮ็ดงานก็มาเฮ็ดงานนำกันก็พอ นี่ของทำงานแล้วนี่
ได้อัดบ่เลย
เจ้าอัดเพลงติ
อัดเพลง
อ๋อ
ไปชมบ่
เดี๋ยวสวยเฮาก็ไปอัดเพลงไปจากอันในเปียง
ไป
ไปไม่ใช่สวย
อ่าพาไปชมมา
ไม่ใช่ใหม่ไม่ใช่สวยเนี่ยอัดปากดูดู
มามามา
ไปไปอัดให้เขาที่อัดให้
ไปอัดเพลงอันไปอันเสียบอัน
มา
วิทยุนะวิทยุอัน
อัด
เออ
เฮาอัดเปิดเพลงอ่ะนะ
โอ้นี่ละที่อัดไปเพิ่นเปิดวิทยุ
อัดแต่เปิดวิทยุนะ
ครับ มามามาเบิ่ง
ไปไปไปเขาไปชม
ครับพาเพิ่นไปเบิ่งของอัด
อัดไปคนละอัน
ครับผม
บ่ได้เอาเครื่องมาส่องเนาะ กูบ่ได้เอามาแล้วกูบ่มีอ่ะ ของกูหายแล้ว
ครับพี่น้องมาชม
โอ้เย็นดีแท้วะ
เย็นบ่
ในห้องแอร์แล้วเว้ยล่ะ
เอ้ยในแอร์ไว้ล่ะห้ามเอ้ยสบายจังวะ
บางทีมันถึงใจ
เออ
เออ
นี่ล่ะหม่องเฮ็ดเฮ็ดงาน
เออ
เฮ็ดงานอยู่นี่ เฮ็ดงานบ้านเจ้าของ
โอ้ เฮ็ดงานก็เฮ็ดอยู่ในแอร์มันก็สบายเนาะ
แม่น ดีเว้ย
โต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 ตาย
นี่แนวเฮ็ดอ่า
มา
อัดเพลงมาตี
อืม
อัดเพลงซะแล้วอัดเพลงแข่งมาดูเดี๋ยว
อาสิเปิดให้ฟัง ตอนนี้กำลังเฮ็ดอยู่ เนี่ยแนวเฮ็ด ครับตอนนี้ก็ มีโครงการมิกเพลงอยู่กับ
แม่น ว่าอ้ายบ่ฮัก
กำลังกำลังจะมิกเพลงให้เพิ่นนะครับของ
อ้ายบ่
เอา
อ่า
อยากเป็นคน
ไม่เปิดฟัง
อันนี้ที่อัดแล้ว
หาใส บ่เคยคิดสิลืมน้อง
อยากให้มานะ แม่น
บอกอยู่ใช่ไหม
ง่ายๆสิ่งสุดท้ายของอ้ายก็ยังคือน้อง แต่บางทีความจริง
ครับพี่น้องก็มาพาเพิ่นมามาชมเบิ่งห้องทำงานนะครับ
จังโหดร้ายมัดมืออ้ายสุกน้องให้กับเขา
ห้องเฮ็ด
บังคับให้อ้ายลืมเรื่องฮักของสองเฮา
ห้องอัดครับ
เราก็เฮ็ดได้ดีเนาะ
เงื่อนไขแค่อยากให้เจ้าก้าว
อืม
เฮ็ดได้ยังไหมไอ้บ้านเจ้า
ไป
งาม
<laughs> อันนี้ยังบ่ได้แล้วอันนี้กำลังสิเฮ็ดงานให้เพิ่นอยู่พอดี
อืม
ครับ
ราคาไว้
ไปเฮ็ดอยู่นี่เพลงหลายๆเพลงที่เพิ่นเปิด ดังๆอยู่นำวิทยุนำ YouTube นี่ที่
เออ
เขาเจ้าไปเต้นกันอยู่นำหน้าฮ้านนี่ออกจากนี่ก็หลายเพลง ครับ
อืม
เฮ็ดห้องนี้อันนั้นห้องห้องนักร้องเข้าไปหั่นน่ะ ไปใส่หูฟังร้องอยู่หั่น
โอ้ผู้ร้องก็ให้ร้องอยู่พุ่น
ร้องเขาเข้าไปร้องในหั่น
แล้ววันนี้ผู้อัดอัดที่พี่
ผู้อัดอัดอยู่นี้
โอ้ช่วงเขาท่าไปแม่
ก็มีอีกห้องนึงห้องลูกชายอยู่ทางพูน
นางหลาน
ไปลองไหมวะ
อีหลาไปร้องดูไปลูกไปเพิ่นอัดจากเพลงดู ร้องเป็นบ่ บ่ได้เอานักร้องมานำเนาะ
เอาไงอ่ะก่อนเนี่ยโอ้ยมาเปิดเพลงให้ฟังใน
ผัวผู้ใดผัวผู้ใดอยู่ในนักร้องนายหัว
บ่อยากกันนั่น
ก็ลูกพ่อนี่แม่นี่ก็ตั้งตั้งหมู่ผู้เดียวนี่ละ
อืม
เอออาชีพไปอาชีพมัน
เนาะแม่นอยู่ดอก
เออ
มักแต่น้อยมักดนตรีแต่น้อย
แม่นอยู่ดอก
มันแม่นตัว
ไปนำหมอลำ
แม่นอยู่
ไปเล่นดนตรีเล่นหยังเทิงร้องเทิงลำหมู่นั้นซุแนว
มันเป็นอาชีพไปอาชีพมันแล้วก็เป็นน้ำวาสนาของไปของมัน
แม่นอีหลี
ครับ
มันบ่คือกันดอกคนเฮานั่นน่ะ
ครับ
ความมักก็ได้อยู่
ครับเพิ่นได้ปั้นนาให้กิน
เออ
แม่นอยู่แม่นอยู่
นั่นล่ะ แต่ขาหักขาหันก็ยังเฮ็ดได้ทุกอย่างได้มันบ่ล่ะ
แม่นอืมอืม
ครับ
แขนบ่มีมันก็พิมพ์ได้อันใดน่ะเอ้า
เออเงิดเนาะ
งึดคือกันเด้น่ะเอามันเอาศอกงัดน่ะมันเฮาที่ไปเฮ็ดจังไดล่ะที่บ่ถุยมุนหมดติ
ของไผของมัน
เออกันนั่นตัวเขาก็หาน้าให้กินทุกคนได้เนี่ยบ่ให้ตายจากคนออก
ของไผของมัน ครับ
เอออดทนไปซั่นตัว
ราคาเว้ย
แนวนี้บ่บูดบ่เน่า
จ้า
อืมแม่นอยู่ดอก
เตรียมไว้จักปีก็บ่เน่า
แม่น
อืม
มันเจ้าบ่เฮ็ดจากสามมื้อนี่ก็บ่เอาค้าไปนั่นน่ะ ก็ดี
อืม เอาท่าไว้
โอ้ หากินดีแต่ว่า
ครับ
ได้หลายเต้มือนึงเนาะ
เออได้จังหวะพร้อม
ดีเว้ย
ครับผม อันนี้ก็
อืม
ดีใจครับที่เอ่อพี่น้องเพิ่นเอ่อมายามเนาะครับ
พี่น้องทั้งบ้าน
ก็จากเอ่อบ้านอ่าใหม่สามัคคีเนาะ
จ้า
บ้านใหม่สามัคคีอำเภอหนองบัวระเว
จ้า
จังหวัดชัยภูมิครับ
จ้า
ผมก็เคยไปอยู่ดอกไปไปเยี่ยมพี่สาวรู้ว่าสิเคยไปแล้ว สองสองเทื่อครับ
อืม
บ้านเพิ่นที่อยู่หลังเขา เป็นเป็นช่องเขาขาด
จ้า
ข้ามระหว่างเอ่อ หนองบัวแดงเนาะ หนองบัวแดงไปหา
จ้าแม่นอยู่
จากหนองบัวแดงไปหาเอาเอ่ออำเภอบ้านเข้าเนาะ
จ้า
บ้านเข้ามันสิเป็นหลังเขาพอดี
จ้า
ก็สัตว์
มันเป็นภูเขาขาด
ภูเขาขาด แล้วก็แม่น้ำซี่ไหลผ่านครับอยู่หั่นน่ะ
จ้าแม่นอยู่ดอก
แม่น้ำซี่ไหลผ่าน แต่เป็นหมู่บ้านนี่สิอยู่หลังเขาพอดีก็มี เดี๋ยวนี้สัตว์ป่าธรรมชาติก็ยังยังหลายอยู่เนาะ
ก็ยังอยู่ล่ะแต่ว่าบ่ส่วนหลายหรอกมันส่วนน้อยเพราะว่าแปลนหลายที่ดินน่ะ
อ๋อ อ๋อมันมันแปลนหลายคนเฮ็ดไร่เฮ็ดภูใส่อั่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาใส่
จ้า จ้า
ครับก็มื้อนี้ก็ได้ยินว่าอั่นมันได้บางได้บางมาสองตัว ก็สินำไปพุ่นล่ะครับอำเภอบ้านดุงบ้านแม่ก็ไปกินข้าวแลงซุมกันอยู่พุ่นล่ะครับแล้วก็สิถ่ายคลิปมา อ่าสู่เบิ่งครับมื้อแลงนี่อีกจักคลิปหนึ่งครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ผมกำนันแย้มนะครับ ก็
อืม
ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม ถ้าผู้มาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดไลค์นะครับ ซับสไครบ์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่บ่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ